สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวปืนพกกึ่งอัตโนมัติ Ruger เอส อาร์ เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยังคงรักษาชื่อเสียงของ Ruger ไว้ในด้านการผลิตปืนที่เชื่อถือได้ ใช้งานง่ายมาพร้อมดีไซน์ทันสมัยและฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่ได้รับการปรับปรุง เริ่มกันที่ภายนอกก่อน Ruger เอส อาร์ เก้า ยังคงรูปลักษณ์ที่เรียบเท่และแข็งแรงโดยมีขนาดบางที่เหมาะทั้งสำหรับการพกซ่อนและการใช้งานในสนามยิง ตัวลำกล้องปืนเคลือบผิวแบบ Black Nitride ซึ่งช่วยป้องกันสนิมและรอยขีดข่วน พร้อมเสริมรูปลักษณ์ให้ดูดุดันยิ่งขึ้น โครงปืนผลิตจากโพลิเมอร์ไนลอนผสมเส้นใยแก้วคุณภาพสูง ซึ่งทั้งเบาและแข็งแรงสไลด์สแตนเลสมีรอยหยักด้านหน้าและหลังช่วยให้จับเลื่อนสไลด์ได้ง่ายและมั่นคง ด้ามจับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มาพร้อมพื้นผิวกันลื่นและแผ่นหลังที่ปรับได้ รองรับการจับถือของมือหลากหลายขนาด ศูนย์เล็งแบบ สาม จุดความสูงต่ำปรับลมได้ให้ภาพเล็งที่คมชัดเหมาะกับการเล็งเป้าอย่างรวดเร็ว มาดูกันในเรื่องของประสิทธิภาพ Ruger เอส อาร์ เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร ความจุ สิบเจ็ดบวกหนึ่ง นัดให้พลังยิงที่ยอดเยี่ยมในปืนที่มีน้ำหนักเบาและโครงสร้างบาง ระบบลั่นไกแบบ Striker Fire ให้แรงเหนี่ยวไกที่สม่ำเสมอนุ่มนวลและมีจังหวะรีเซ็ตที่สั้นส่งผลให้ยิงได้แม่นยำและยิงซ้ำได้รวดเร็ว ตัวลำกล้องมีกลไกลดแรงถีบช่วยลดการกระเด้งของปากลำกล้อง ทำให้ยิงได้ต่อเนื่องแม้ยิงแบบรวดเร็ว การควบคุมโดยรวมลื่นไหลและปืนแสดงประสิทธิภาพที่เสถียรแม้ใช้กระสุนหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระสุนราคาประหยัดหรือกระสุนสำหรับป้องกันตัว ระยะแกนลำกล้องที่ต่ำช่วยให้ควบคุมปืนได้ดีและลดแรงถีบในขณะยิง จุดเด่นที่ทำให้ เอส อาร์ เก้า แตกต่างคือเรื่องระบบความปลอดภัยที่ครบครัน Ruger ได้ติดตั้งระบบเซฟหอลายจุดทั้งเซฟที่คันโยก ตัวบ่งชี้ว่ามีกระสุนในรังเพลิง สัญลักษณ์สถานะสตริกเกอร์ที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้และเซฟที่ไกปืนทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดโดยไม่รบกวนการใช้งาน ทำให้เหมาะกับผู้เริ่มต้นที่ต้องการความมั่นใจ รวมถึงนักยิงมืออาชีพที่ให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัย ปุ่มปลดแมกกาซีนสามารถสลับซ้ายขวาได้ และคันเซฟใช้งานได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา เหมาะกับผู้ใช้งานทุกประเภทการถอดชิ้นส่วนเพื่อทำความสะอาดก็ทำได้ง่าย ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆอีกหนึ่งจุดเด่นคือความบางของตัวปืน เพียงเล็กน้อยกว่า หนึ่ง นิ้ว เอส อาร์ เก้า ถือเป็นหนึ่งในปืนแมกกาซีนซ้อนคู่ที่บางที่สุดในตลาด ทำให้พกพาแบบซ่อนได้สะดวกโดยไม่ต้องลดจำนวนกระสุน ส่วนในเรื่องของราคา Ruger เอส อาร์ เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังอยู่ในระดับที่สามารถจับต้องได้ โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้ ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับพื้นที่จัดจำหน่ายและอุปกรณ์เสริมที่รวมมาด้วย ในราคานี้คุณจะได้รับปืนที่มีฟีเจอร์ครบถ้วน การจับถือที่ดีประสิทธิภาพที่มั่นคงและระบบความปลอดภัยระดับสูง ทั้งหมดจากผู้ผลิตในอเมริกาที่ได้รับความเชื่อถือ เมื่อเทียบกับปืนในระดับเดียวกัน เอส อาร์ เก้า ให้ความคุ้มค่าสูงโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มองหาปืน เก้า มิลลิเมตร ที่ไว้ใจได้ความจุสูงใช้ได้ทั้งในบ้านพกประจำวันหรือฝึกยิงระยะยาวสรุปแล้ว Ruger เอส อาร์ เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการปืนพก เก้า มิลลิเมตร ที่ประสิทธิภาพสูงปลอดภัยและมีราคาสมเหตุสมผลดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะยอดเยี่ยมฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่รอบคอบและการใช้งานที่สบายทำให้ปืนรุ่นนี้โดดเด่นท่ามกลางตลาดปืน striker fire ที่มีการแข่งขันสูงไม่ว่าคุณจะเป็นนักยิงหน้าใหม่หรือนักยิงมือเก่า เอส อาร์ เก้า ก็มอบความน่าเชื่อถือและความง่ายในการใช้งานในแบบที่ Ruger ขึ้นชื่อหากคุณกำลังมองหาปืนที่พึ่งพาได้โดยไม่ต้องเสียสไตล์หรือความปลอดภัยและให้ความคุ้มค่าเกินราคา Ruger เอส อาร์ เก้า ควรอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอนขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า